สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับอีหล่าพาเลาะหาแนวอยู่แนวกิน มาพร้อมกับเมนูส้มตำปูปลาร้าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมีผักแกล้มคือผักพายน้อยเด้อจ้ะ แล้วก็มีแครอท ก็จะเป็นบักถั่วพูเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีแคบหมูเด้อค่ะ มาจ้ะพี่น้องคะ มากินนำกันเนาะค่ะ ซดน้ำเบิ่งก่อนเนาะค่ะ อืม